หลังติดกำแพงไปก่อน
ใช่ แกะขอซะหน่อยขอสักปั๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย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 เราจะเอาแล้วยังจะเอาอีกเหรอเอามาดิมาดิ
เฮ้ย อะไรอ่ะ โดยื้อชีวิตครับและลัวใส่ skill มาทุกอย่างครับเต่าเอ็กครับกำลังจะตายกด
ไปเจ็บ
flicker หลบข้ามกำแพงไม่ได้แต่โดนครับดาร์คสเลเยอร์เดาะเข้าไปแล้วแต่ยังรอดกันอยู่ครับและก็ได้ไปครับเป็นเอเลนครับยิงครับเก็บป๊อกมาแต่ข้างหลังครับเอ็นซีครับไปต่อยคิมเซครับต่อยยันตายแต่ว่าข้างหลังก็โดนอยู่และเอเลนครับยิงฟรีด้วยยิงฟรีพระตุยิงสบายอีกแล้วยิงสบายยิงกระจายยิงมาลายยิงหายยิงตายหมด
เอาบัตร เฮ้ย เขาบล็อก เอดีซี พันพี ไหลไหลไหล ไปซ้ายแล้วยื้อแล้วก๊อตอยู่ด้วยนะ <laughs> ยังไม่ปล่อยรีด้วยนะยืนขึงอยู่ยืนขึงอยู่ขึงอยู่ขึงอยู่แล้วอุ้ย
เข้าไปพร้อม Mark of the Hunt แต่ดูเหมือนจะโดนสวน damage เพราะลิกกี้อยู่ตำแหน่งที่ดีแล้วได้ยิงครับ โอ้ยแล้วฝากไปดูโอ้โห
หนักมาตรงนี้โดนไล่ครับลิกกี้โดนยกมาแบบนี้โอกาสรอดน้อยมากครับ
อ้าว โอ้โหจรวด
first blood ที่ได้มาโดยเอเลส โอ้โหและดูข้างหลังคนเดียวอาคาเป้ครับเชื่อมจิตใส่เขาเนี่ยพยายามจะ trade damage ให้มากที่สุดแต่เอเลสก็ยังไม่ตาย
ไปแล้ว